สวัสดีชาวเอนไทยนะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการท่าออกกำลังกายนะครับโดยใช้หัวไหล่นะครับหัวไหล่แบ่งเป็น3ส่วนนะครับท่าต่อไปนี้คือเป็นหัวไหล่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มสาธิตให้ดูนะครับหัวไหล่ด้านหน้านะครับเวลาเหมือนเดิมนะครับการจับบาเบลต่างๆจะมีความแตกต่างกันนะครับนั้นเวลาเราท่าพร้อมในการเตรียมตัวนะครับในการลงไปจับจะต้องมีการสติ๊กเรื่องของการจับด้วยนะครับแต่ร้อยย่อขาลงครับ เวลาจับปกติเราจับบาเบลกว้างหรือแคบจับให้พอดีหัวไหล่นะครับยกขึ้นมาดึงขึ้นมาครับเวลายืนเหมือนเดิมนะครับก็คือสติ๊กเรื่องของการยืนนะครับเซนเตอร์บอดี้นะครับแล้วก็อัพบอดี้ทั้งหมดนะครับในการยืนนะครับยกไปด้านหน้านะครับไม่ต้องเยอะมากประมาณช่วงเดียวกับหัวไหล่นะครับเราลงนะครับคอนโทรลนะครับไม่เวียงหรือเร็วจนเกินไปนะครับหรือช้าจนเกินไปนะครับคอนโทรลไปจังหวะนะครับขึ้น นะครับอย่างงอหลังนะครับเวลารักษาช่วงโลว์แบ็กไว้นะครับออกแรงขึ้นไปหายใจออกนะครับลาย,ยกหายใหายใจออกนะฮะค่ลงนะครับพยายามยกบริเวณกลางของหลังไปด้วยนะครับอ่าโอเคแล้วเวลาเก็บย่อขาลงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้พัดสตาร์ผมนะครับสาธิตอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณ10ครั้งนะครับอ่าลองดูอ่า สำหรับการออกกำลังกายทุกๆโปรแกรมนะครับในท่าการออกกำลังกายนะครับทุกๆท่าต้องมีการดีไซน์โปรแกรมนะครับในการดีไซน์โปรแกรมนะครับมีต้องมีการกําหนดในเรื่องของท่าเล่นนะครับกำหนดในเรื่องของน้ําหนักนะครับจานวนครั้งนะครับทุกๆท่าในการออกกำลังกายนะครับเมื่อเรากําหนดน้าหนักแล้วนะครับให้พอดีกับตัวผู้บริหารออกกำลังกายนะครับพอดีแล้วปุ๊บนะครับในเรื่องของการดีไซน์ครั้งนะครับประมาณ1 0ถึง12ครั้งนะครับเซตประมาณ3-4ถึงเซต นะครับเล่นให้พอหมองกับสมรรถภาพของเรานะครับอย่าให้เกิดการบาดเจ็บนะครับต้องดูด้วยว่าเราพรัพอมเพียงพอไหมนะครับรับประทานโอเคไหมนะครับตรงนี้ต้องควบคู่ไปด้วยนะครับ